เป็นครั้งแรกกับการพัก โฮสเทลโรงแรมแคปซูลแบบนี้ เก็บ ภาพความทรงจำสักครั้งหนึ่ง ใช่ไหม หิวฮะ กินอะไรดี ถ้ามาที่นี่แล้ว ต้องลองลื่นดูนะ ตอนนี้หกโมงครึ่ง ไปพัทยากัน เป็น plan ที่กระทันหันมากเลยครับ พอดีได้เลิกงานไว ก็เลยอยากไปพัทยาในคืนนี้เลย โทรเช็คบริษัทรุ่งเรืองนะครับ รถที่ออกจากหมอชิดหมดตั้งแต่หกโมงแล้ว ผมก็เลยต้องมาขึ้นที่เอกมัยครับ มาถึงสถานีขนส่งเอกมัยนะครับ ผมมาทันรอบรถสองทุ่ม หลังจากนั้นนะครับผมถามว่ารถจะออกประมาณกี่โมง จะได้เผื่อเวลาถูก พี่คนขายตั๋วบอกว่า ให้ผมลองไปคุยกับรถทุ่มหนึ่งที่ยังจอดอยู่ เผื่อบางทีถ้ามีที่ว่างนะครับ ผมอาจจะได้ขึ้นเลย ขอบคุณน้ำใจของพี่ๆผู้ใจดีมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกๆคนเลยทำให้ผมได้ออกเดินทางจากกรุงเทพเร็วขึ้น หลังจากนั้นประมาณ สองชั่วโมงครึ่ง ผมก็ถึงพัทยาครับ ตอนนี้ถึงพัทยาแล้วนะครับ ไปยังไงต่อดีล่ะ ระหว่างทางนี้จองโรงแรม Nonze เอาไว้ เป็นโฮสเทล ครั้งแรกกับการพักโฮสเทลเลยนะ ที่ท่ารถนะครับ ผมก็เจอพี่มอเตอร์ไซค์วินคันหนึ่งจอดรออยู่พอดีเลย ก็เลยได้เข้าไปคุยและตกลงเรื่องไปส่งที่โรงแรมซอยพัทยา สิบสามทับสอง ครับ ผ่านสเปซพัทยาด้วย เป็นโรงแรมที่ผมจองไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ในแผนหลักของผมนะครับ ระหว่างนั้นพี่มอเตอร์ไซค์ก็แนะนำสถานที่เที่ยวให้ผมไปด้วย ขอบคุณมากๆนะครับ ทั้งพัทยาซอยหก ซอยบัวขาว และ Walking Street อ๋อเนี่ยนะครับ โอเค อ๋อ
เปิดเปิดเปิดครึ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ชั้นสามก็เป็นห้องพักเลย
อ๋อ
ห้องแบบขึ้นไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ของกิจกรรมอ่ะ บางบางที่มันจะเป็นอย่างนี้ไง ขึ้นไปซอยสิบสามชั้นหนึ่งใช่ไหม
ทับสองครับ
สองวันนี้ก็เที่ยว Walking Street เลยพี่เพราะมันเดินไปนิดเดียว
อ๋อ โอเค
เพราะว่า Walking Street มันก็จะสุดซอยแถวๆนี้นะ
อ๋อ ไม่ไกลเนาะ
ก็ไม่ไกลซอยสิบสาม
โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปเลย
ใจ เฮ้ยวันขนาดวันอาทิตย์นะ
อืมครับ
คนกลับมายังคึกคืนเลย ตอนสาวๆเนี่ยถ้าไปไปทางนี้หน่อย
อ่าฮะ แล้วเราก็มาถึงซอยพัทยา สิบสามทับสอง แล้วนะครับ Nonze Hostel มาถึงโรงแรมแล้ว ครับผมเช็คอินครับ ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนเข้าพักและรับทราบกฎของโฮสเทลเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้องพักอยู่ชั้นสี่นะครับ นี่ห้องนอนของผมวันนี้ ตอนนี้สี่ทุ่มสิบห้านะครับที่พัทยา ผมมาพักที่ Nonze โฮสเทล เป็นครั้งแรกกับการพัก โฮสเทลโรงแรมแคปซูลแบบนี้ แต่ว่าดึกมากแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมอาบน้ำห้องอาบน้ำรวม แล้วก็รีบเข้านอน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาสำรวจกันอย่างละเอียดกันก็แล้วกัน เนี่ย ผมลืมไปเลย ยังนอนไม่ได้ เพราะว่ายังมีอีกความตั้งใจหนึ่ง เพราะจริงๆแล้วที่เดินทางกระทันหันจากกรุงเทพมาพัทยา ดึกขนาดนี้นะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บบรรยากาศ ชายหาด ตอนกลางคืน เหมือนผมจะไม่เคยเดินเลยนะ อืม ก็ต้องเก็บบรรยากาศเก็บ ภาพความทรงจำสักครั้งหนึ่ง ใช่ไหม จากโรงแรม Nonze นะครับ นี่ หาดอยู่ข้างหน้าเลย มีแมคโดนัลล์อยู่ข้างๆโรงแรมด้วยนะครับ ได้มาเก็บบรรยากาศ หาดพัทยา ตอนกลางคืนแล้วนะ ไปไหนต่อดีเรา เห็นตอนนั่งมอไซค์มาจาก ท่ารถนะครับ มาที่ โฮสเทล ที่คนขับมอไซค์บอกว่าใกล้ๆโรงแรมที่ผมอยู่เนี่ย มี Walking Street ไปหากินแถวนั้นกัน ตอนนี้ผมยังคงเดินลัดเลาะหาดไปเรื่อยๆ เดินไปถึง Walking Street แล้วล่ะ หาของกินไม่ได้ มีแต่ร้านเที่ยว หิวอะกินอะไรดี หลังจากที่เดินวนไปวนมานะครับ ยังหาของกินไม่ได้ ทันใดนั้นผมก็มองไปเห็นร้านหนึ่งครับ ข้างๆแมคโดนัลล์ เป็นร้านอาหารตามสั่งครับ เพิ่งเปิดร้านเอง แล้วก็เปิดถึงเช้าพรุ่งนี้ด้วย แล้วมื้อนี้ก็กลายเป็นมื้อธรรมดาที่สุดพิเศษครับ ผัดกะเพราหมูกรอบบวกไข่ดาว วิวริมทะเล กลับมาที่ Nonze Hostel นะครับ ได้เวลาอาบน้ำ ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำรวมนะครับ จะมีระเบียบปฏิบัติของการใช้ห้องน้ำรวม ติดอยู่ที่ประตูห้องน้ำนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งละ ได้เวลานอน อาบน้ำเรียบร้อย Good night เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ จากโรงแรม Nonze นะครับ ข้างหน้าเป็นหาดเลย ตลอดทั้งคลิปนะครับ ผมจะพูดชื่อโรงแรมว่า Nonze แต่จริงๆแล้วชื่อโรงแรมคือ Nonze เข้าใจตรงกันนะครับ ขอโทษนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นกรณีที่เราขาดเหลืออะไรจะได้ซื้อตรงนี้ได้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมของที่ระลึกนะครับ หลังจากถึงชั้นที่เข้าพักนะครับ สิ่งแรกที่เราเจอคือตู้เก็บรองเท้าครับ ใช้คีย์การ์ดแตะนะครับเพื่อเปิดตู้และปิดตู้ครับ ก่อนที่เราจะเข้าใน area ของการเข้าพัก จากนั้นเราจะเข้ามาในโซนพักผ่อนส่วนกลางนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวมครับ และแตะการ์ดเข้าสู่โซนแคปซูลกันเลยครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ พื้นที่บริเวณนี้คือพื้นที่ที่เน้นความเงียบครับ งดส่งเสียงดัง ข้างในนะครับเราจะพบกับตู้ล็อกเกอร์อีกตู้หนึ่งครับ ข้างบนตู้จะมีเครื่องเล่นเกมสันทนาการนะครับ เอาไว้ผ่อนคลาย ส่วนในตู้นะครับ หลังจากใช้คีย์การ์ดแตะ จะพบกับผ้าเช็ดตัวหนึ่งผืน และก็น้ำหนึ่งขวดครับ ของผมเปิดมาไม่เจอน้ำนะครับ เพราะว่าผมเอาน้ำเก็บไว้ที่ห้องเรียบร้อย ข้างๆตู้ล็อกเกอร์เก็บผ้าเช็ดตัว จะมีตู้เย็นส่วนรวมครับ เป็นตู้เย็นที่เราสามารถแช่อาหารและเครื่องดื่มส่วนตัวได้นะครับ ต่อไปมาดูพื้นที่ห้องน้ำรวมกันครับ นี่คือบรรยากาศในห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นทั้งห้องน้ำและห้องอาบน้ำ ส่วนตรงนี้จะเป็น ห้องอาบน้ำอย่างเดียว ในห้องอาบน้ำจะมีครีมอาบน้ำและยาสระผมให้นะครับ ระบบน้ำก็เป็นระบบน้ำร้อนน้ำเย็นครับ มีไดร์เป่าผมเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้ จะเป็น ห้องน้ำอย่างเดียวนะครับ ข้างๆห้องน้ำรวมก็จะมีโต๊ะรีดผ้าและเตารีดครับ เรามาเดินสำรวจแอเรียของตู้นอนกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ งดส่งเสียงดังนะครับ แต่ละแคปซูลจะมีพื้นที่ประมาณ สี่ square เมตรนะครับ รูปแบบของแต่ละแคปซูลก็แตกต่างกันไปนะครับ ตามรูปแบบของการเข้าพัก มีทั้งแบบ แปด แคปซูล สี่ แคปซูล แคปซูลแฝด ห้องพักรวมชายหญิงแบบ หก เตียงครับ หก แคปซูลพักรวมชายหญิง สอง แคปซูลพักรวมชายหญิง ห้องแคปซูลสวีท ห้องแคปซูลสวีทแบบชั้นบนและชั้นล่างนะครับ มีห้องพักรวมชายหญิงแบบ แปด เตียง และห้องพักรวมชายหญิงแบบ สี่ เตียง หลากหลายดีนะครับ ตรงนี้เป็นทางเดินขึ้นไปชั้น ห้า ครับ ผมขึ้นมาสำรวจห้องพักที่ชั้น ห้า นะครับ Floor plan จะเหมือนกับชั้น สี่ เลย แต่ว่าไม่ได้เหมือนไม่ได้เปิดให้แขกใช้นะครับ ก็คือยังไม่ได้set up เตียงอะไรเลย เนื่องจากจำนวนนักท่องเที่ยวยังไม่หนาแน่นนะครับ ตอนนี้ชั้นที่ให้บริการจะเป็นแค่ชั้น สาม และชั้น สี่ นะครับ สลับกันเปิด ครั้งแรกกับการพัก capsule hotel แบบนี้ ได้เวลามาสำรวจห้องของผมกันครับ แคปซูลสวีท สี่ square เมตร ก่อนอื่นก็เสียบการ์ดเปิดไฟเลยนะครับ เป็นห้องที่ผ่านการนอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เตียงอาจจะยับนิดนึงนะครับ เพราะผมคิดว่าผมนอนดิ้น ข้างๆประตูนะครับจะเป็นที่เสียบการ์ดและ master switch ครับ เปิดไฟทั้งห้อง ที่ประตูนะครับจะมีสลักล็อกอยู่ข้างล่าง เวลาที่เรานอนเราสามารถล็อกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องรูระบายอากาศนะครับ และเราสามารถมองเห็นข้างนอกได้จากช่องนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นปลั๊กไฟครับ ต่อไปมาดูบริเวณหัวเตียงกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ด้านซ้ายนะครับ พอเปิดตู้มาจะเป็นราวตากผ้าครับ ตู้ด้านขวานะครับ พอเปิดตู้มาจะเป็นพื้นที่ทำงานครับ มีช่องเสียบชาร์จอยู่ด้านขวาเยอะเลยครับ มีทั้งช่อง ยู เอส บี และก็ช่องเสียบไฟด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้จะมีกระจกนะครับ เราสามารถแต่งหน้า หรือเราจะเอาแล็ปท็อปมานั่งทำงานก็ได้ครับ ข้างล่างโต๊ะทำงานนะครับ จะเป็น safety box ครับ ไว้เก็บของมีค่า บนหัวเตียงนะครับ จะเป็นช่องแอร์ และช่องเก็บของด้านซ้ายและด้านขวาครับ แอร์ที่นี่จะปรับความเย็นไม่ได้นะครับ จะมีความเย็นระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงขั้นเย็นจัดครับ เรียกได้ว่าในพื้นที่ สี่ ตารางเมตรนะครับ ใช้พื้นที่แต่ละส่วนคุ้มเลยครับ ได้เวลานอน เบาะนอนสบายครับ ไม่นุ่มและไม่แข็งจนเกินไป ต่อไปเรามาดูพื้นที่พักผ่อนส่วนกลางกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนรวมนะครับ มีทีวี มีชา กาแฟ ขนมขบเคี้ยวเล็กๆน้อยๆครับ มีที่นั่งกรณีที่เราต้องการนั่งสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือพร้อมดูวิวด้วย มีเครื่องทำน้ำร้อนนะครับ กรณีที่เราต้องการน้ำร้อน แล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยครับ ต่อไปเราขึ้นมาดูพื้นที่พักผ่อนของชั้น ห้า กันครับ มีการตกแต่งที่ต่างกันออกไปในแต่ละชั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นสไลเดอร์ที่ลื่นจากชั้น ห้า นะครับ ลงไปชั้น สี่ ถ้ามาที่นี่แล้ว ต้องลองลื่นดูนะ อาบน้ำเรียบร้อย ได้เวลาออกเดินทางต่อ ขอบคุณที่พักชั่วคราวนะครับ Nonze ถึงจะเล็กแต่ก็ดูอบอุ่น แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการพื้นฐานของการเดินทางได้เลย ผมชอบนะ ดูมีเรื่องราว ดูมีสีสันดี เป็นเพราะว่าผมเพิ่งมาครั้งแรกนะมั้งกับการพักแบบนี้ อืม ขอบคุณจริงๆนะ ก็เดี๋ยวจะลงไปเช็คเอาท์ แต่ก่อนหน้านั้นก็ต้องเอาผ้าเช็ดตัวเก็บคืนที่ล็อกเกอร์ แล้วก็ลงไปเช็คเอาท์ข้างล่าง อืม ผมลืมไปเลย ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบายก็ถือว่าสำเร็จตามความตั้งใจเนาะ เลิกงานปั๊บ กลับบ้าน หยิบกระเป๋า ออกเดินทางกระทันหันเลย ตั้งแต่ช่วงเย็น ถึงพัทยาดึกๆ ดูบรรยากาศตอนกลางคืน ริมหาด พักโรงแรมแคปซูล ตื่นมาตอนเช้านั่งเก็บบรรยากาศอีกรอบที่ริมหาด สำเร็จตามความตั้งใจแล้วล่ะ อืม อยู่ดีๆก็อยากมาซะงั้น จังหวะมันได้ อยากไปไหน ก็ไป เนอะ ชีวิตของเรานี่